เลิกทุ่มจะขอร้อง ตำนานจอมทุ่มไกล รอรี่ ดีแลป ฝันร้ายของอาร์เซน เวงเกอร์ จนถึงขั้นล่อนจดหมายถึง เอฟ เอ เพื่อให้พิจารณายกเลิกการทุ่มทิ้งไปเลย อีกหนึ่งประเด็นในวงการฟุตบอลที่ถูกตั้งคำถามว่าจะปรับเปลี่ยนหรือไม่ ทั้งที่เป็นกฎที่ทุกทีมก็ใช้อยู่เหมือนเหมือนกัน แต่ทำไมยอดกุนซือในตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างอาร์เซน เวงเกอร์ถึงอยากให้ยกเลิกการทุ่มแล้วเปลี่ยนมาเป็นการตั้งเตะ วันนี้ Goalkick จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ เราต้องย้อนกลับไปในปี สองพันแปด ในยุคที่ฟุตบอลอังกฤษเน้นการโยนบอลยาวเข้าในกรอบเขตโทษเพื่อกดดันคู่แข่ง มีหนึ่งนักเตะในทีมเล็กๆอย่างสโต๊กซิตี้ที่ชื่อว่าลอรี่ดีแลป
Hi, I'm Rory Delap.
กับลูกทุ่มไกลที่กลายเป็นฝันร้ายของกองหลังทั่วทั้งเกาะอังกฤษ ทีมยักษ์ใหญ่ต่างไม่เคยเจอการโจมตีจากการทุ่มไกลลักษณะนี้มาก่อน แน่นอนว่าพวกเขาถูกเล่นงานอย่างหนัก โดยเฉพาะกับอาร์แซน เวงเกอร์ อดีตกุนซือปืนใหญ่ที่รู้สึกว่าถูกเอาเปรียบจากทักษะส่วนตัวของนักทุ่มไกลรายนี้ จนถึงขั้นที่อาร์แซน เวงเกอร์ล่อนจดหมายถึง เอฟ เอ เพื่อให้พิจารณายกเลิกการทุ่มทิ้งไปเลย หลังโดนลูกทุ่มไกลจากรอรี่ดีแลปเล่นงานอยู่บ่อยๆ โดยสโต๊กซิตี้เอาชนะอาร์เซนอลไปได้ถึง ห้าใน แปด เกม ที่พบกันในระหว่างฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ เป็นเรื่องที่อาร์แซน เวงเกอร์นายใหญ่ชาวฝรั่งเศสจำฝังใจมาตลอดหลายปี ฝันร้ายทุกทีมที่มาเยือน ระหว่างการแข่งขันเกมในบ้าน ยามใดที่สโต๊กซิตี้ได้ลูกทุ่ม จากเขตที่พอจะทำประตูได้ ทุกคนจะเห็นเด็กเก็บบอลข้างสนาม คอยส่งผ้าเช็ดลูกฟุตบอล ให้กับรอรี่ดีแลปเพื่อเช็ดลูกฟุตบอลให้แห้งก่อนการทุ่มไกล โดยการทุ่มไกลแต่ละครั้ง มีค่าเฉลี่ยการทุ่มไกลอยู่ที่ สามสิบแปด เมตร และมีความเร็วลูกอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ฝ่ายรับรู้สึกเหมือนกำลังป้องกันลูกตั้งเตะจากสโต๊กที่มีกองหน้าสูงใหญ่รอคอยทำประตูในกรอบเขตโทษ แต่มันได้เปรียบตรงที่ว่าการทุ่มจะไม่ล้ำหน้า จึงทำให้ทีมรับป้องกันยากลำบากเป็นสองเท่า ทำให้สโต๊กซิตี้สามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำจากลูกทุ่มไกลที่น่าอัศจรรย์ลักษณะนี้ อย่างไรก็ตาม การทุ่มไกลแต่ละครั้งของรอรี่ดีแลปต้องใช้เวลาเตรียมตัวอยู่หลายวินาที ทั้งการเช็ดลูกบอลให้แห้ง การจัดโซนขึ้นมาทำประตูของสโต๊กซิตี้ทำให้ทุกครั้งที่มีการทุ่มไกล เกมก็จะถูกชะงัด ขัดใจใครหลายๆคน อาร์เซน เวงเกอร์เคยออกมาระบายความในใจเอาไว้ว่าก
ฎที่ผมเรียกร้องอยากให้ยกเลิกคือการทุ่ม ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เกมการแข่งขันมีความลื่นไหลมากขึ้น และการที่ผู้เล่นบางคนสามารถทุ่มไกลได้ไม่ต่างจากการเตะ มันดูเป็นข้อได้เปรียบที่ไม่แฟร์สักเท่าไหร่
ปัจจุบัน อาร์แซน เวนเกอร์ เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาสมาพันธ์ฟุตบอล หรือ ไอ เอฟ บี เอ ที่กำลังจะพัฒนากฎต่างๆ เพื่อให้ฟุตบอลมีความสนุกเร้าใจมากขึ้น
ผมมองว่าเมื่อผู้เล่นทีมบุกได้ลูกทุ่ม จะต้องมีผู้เล่นหนึ่งคนเป็นผู้ทุ่ม ทำให้ทีมนั้นเหลือผู้เล่นในสนามเพียง เก้า คน หากไม่รวมผู้รักษาประตู ผมว่าทีมบุกนั้นมีโอกาสที่จะเสียบอลมากกว่า
นอกจากการยกเลิกการทุ่มแล้วเปลี่ยนมาเป็นการตั้งเตะ อาร์แซน เวงเกอร์ ยังเตรียมผลักดันกฎให้ผู้เล่นสามารถเขี่ยเตะมุมและฟรีคิกได้เอง รวมถึงยกเลิกกฎล้ำหน้าเพียงบางส่วนของร่างกาย เมื่อผู้เล่นยังอยู่ในลายเดียวกันทำให้เกมการแข่งขันมีความไหลลื่นมากยิ่งขึ้น สไตล์บอลยุคใหม่ เน้นการครองบอลบนพื้น ส่งบอลจากเท้าสู่เท้า เราจึงไม่ค่อยได้เห็นการทุ่มไกลใส่พื้นที่อันตรายที่นำจุดแข็งที่ดูเหมือนจะไม่ใช่จุดแข็งในกีฬาฟุตบอล มาใช้เป็นอาวุธสำคัญจนเอาชนะทีมใหญ่ได้ โดยเฉพาะกับเวลาที่ทีมต้องการประตู การทุ่มไกลก็ดูเหมือนจะเป็นอาวุธลับที่ควรหยิบนำมาใช้ เว้นเสียว่าผู้เล่นจะทุ่มบอลได้ไกลเหมือนรอรี่ดีแลปตำนานนักทุ่มไกลผู้สร้างปมฝังใจให้กับอาร์แซน เวงเกอร์ จนถึงขั้นผลักดันให้ยกเลิกการทุ่มมาตลอดเวลาหลายปี ถ้าชอบคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอล ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม Goalkick เอาไว้นะครับ ครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน